สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Soul Knight Prequel นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวอาชีพ Stormwarden นะครับ เป็นอาชีพที่ไม่ค่อยมีใครเล่นนะ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นไงนะครับ ดูเป็นไงนะครับ ตัวนี้ก็เลเวลไม่เยอะนะนะครับ ก็ของก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ อ่า ดู ดูความ easy ในการกำจัดบอสนะครับ เดี๋ยวดู โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดู damage ก่อนครับ เป็นไง อันนี้ skill ต่างๆก็ยังไม่เต็มนะครับ เป็นไงครับ ดูเลเวลสามห้านะครับ เนี่ย เออ ไม่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวให้ดู skill ก่อนนะครับ ก็ skill เนี่ย ในส่วนของนักเวทน้ำแข็งเนี่ย เราจะอัพราบรื่นเนี่ย อัพเต็มสี่เลยนะครับ ก็เพิ่มโอกาสความเสียหายจากธาตุนะครับ พวกแช่แข็งพวกอะไรเงี้ย พวกไฟติดจิตไฟช็อตอะไรเงี้ย ก็จะติดง่ายขึ้นนะครับ ถ้าอันนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นออร่าเทมเพสนะครับ ก็เพิ่มความเสียหายความเย็นและไฟช็อตนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น skill ที่ดีนะนะครับ ก็จะอัพให้ให้เต็มนะครับ ก็ถ้าเกิดศัตรูแข็งอยู่แล้วเราสังหารศัตรูเนี่ย มันก็จะระเบิดนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าไปลงวาเคลี่เนี่ยนะครับ แล้วมอนอยู่ติดกันเยอะเนี่ย มันระเบิดต่อกันไปเลยนะครับ เออ ก็เป็น skill เคลียร์มอนที่ดีนะครับ ต่อไป ลูกสายฟ้านะครับ เออ ก็เป็นเป็น skill สายเวทมนต์นะครับ คราวนี้เนี่ยเราเล่นกับไอเทมผูกชะตานะครับ ก็คือหลายนัด นะ มันก็จะออกหลายลูกนะครับมันออกสี่ลูกนะครับเท่าที่เห็นไป นะครับ ส่วน ulti อันนี้เราไม่ได้อัพนะครับ ต่อไปเป็น Aegis นะครับ skill เราจะอัพหมัดเฉียบขาดนะครับ เต็มสี่ แล้วก็เราจะมาอัพ การฝึกพื้นฐานเพื่อเปิด skill นะครับ ต่อไปนะครับออร่าการอุทิศ อันนี้เราก็อัพเต็มสี่นะครับ เออเพิ่มการป้องกันนะครับ ก็จะทำให้ตัวละครอึดขึ้นนะครับ ต่อไประเบิดน้ำแข็งนะครับ ก็ทำให้การโจมตีธรรมดาเนี่ยมันจะติดเอ่อ เอ่อ หอกน้ำแข็งพุ่งออกไปนะครับทำให้ไปโดนศัตรูตัวอื่นๆด้วยนะครับ ก็ ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวจะอัพเต็มสี่อ่าเต็มสี่นะครับ ไปสนามพลังเหมันก็เป็น skill วงกว้างเนาะกดปุ๊บมันจะ ปล่อยเอ่อ มันจะระเบิดความเย็นรอบตัวนะครับ ก็ ก็บอสก็ยังแข็งนะครับ skill นี้แช่แข็งบอสได้นะเออบอสที่ ชอบขยับอะไรเงี้ยก็แช่แข็งได้เลยนะครับ ต่อไปเป็น skill เกราะผลึกคริสตัลนะครับ ก็จะเปลี่ยน ความต้านทานนะครับ มันใช้คำว่าแปลงนะ ความต้านทานเป็นพลังป้องกัน เออเป็นพลัง ต้านทานไฟช็อตป้องพลังต้านทานความเย็นเนี่ยเป็นพลังป้องกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้พลังป้องกันจะสูงมากนะครับเดี๋ยวอัพเต็มเนาะ ให้ดูพลังป้องกันอ่า ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะยี่ยืนชนบอสเลือดไม่ค่อยลดเลยนะครับเนาะไม่ต้องไปดูดเลือดมีอะไรนะครับ ต่อไปหอกสายฟ้าก็เป็น buff เนาะ buff เพิ่มพลังสายฟ้านะครับ ก็เวลาเราตีเนี่ยมันก็จะออกสายฟ้าด้วยนะครับ เออ นะครับ ต่อไปเป็น สาย skill ท้ายนะสายฟ้าประทานพรแน่วแน่แต่ละครั้งจะได้รับโบนัสความเสียหายจากไฟช็อต เออถ้าเราไม่แน่วแน่เยอะเนี่ยเราก็จะตีไฟฟ้าแรงนะครับตีน้ำแข็งแรงนะครับ เออเป็นไง อันนี้ skill ยังอัพไม่เต็มนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเอามาให้ดูก่อนนะครับ ก็เป็นตีสายตีธรรมดากับ skill ประสานกันนะครับจะเน้นตีธรรมดามากกว่านะครับก็ damage อย่างที่เห็นนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราเอา buff ออกทีละอันนะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราไล่ดูเดี๋ยวดูตีธรรมดาก่อนเลยนะ อ่ะนี่ครับเราใส่หลายนัดเนี่ยแล้วเรามีไอเทมผูกชะตาเป็นน้ำแข็งเนี่ย ตีธรรมดาก็หน้าตาออกมาอย่างนี้ละนะครับเออเป็นไง อ่ะเป็นไงแป๊บเดียวเก็บ แป๊บเดียวตัวใหญ่ละครับ เออ นะครับ ต่อไประบับสายฟ้าปุ๊บ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า เห็นไหมครับ มีไฟช็อต เห็นไหมครับ ช็อตเรื่อยๆเลย อ่า เห็นไหมตีทีช็อตทีนะครับ เออ เป็นไง อันนี้ buff เพิ่มนะครับ ปึ๊บ เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มเกราะนะครับ ตีธรรมดานะครับ หกพัน นะครับ เออ ลองชาร์จสิ ก็ไม่ขึ้นขึ้นเท่าไหร่ อ่า เราปล่อยลูกบอลออกมาสี่ลูก เออ เป็นไง นะครับ damage รัวๆนะครับ เออ คราวนี้เนี่ยมาดู item ผูกชะตาบ้างนะครับ ก็ที่เน้นเนี่ยจะเป็นไอไหลนั้นเนี่ยนะครับ จะเน้น สามชิ้นเลยนะครับ เนาะ แล้วก็เยือกเย็นเนี่ย ก็อาจจะคาแค่สองชิ้นนะครับ แล้วก็ไปเพิ่มไฟฟ้า หรืออาจจะไปสามชิ้นเลยนะครับ ก็จะมี คือตีธรรมดาเนี่ยก็จะ ระเบิดเป็นพลังไอเย็นด้วยนะครับ ก็อันนี้ดีนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มสายฟ้าไปด้วยนะครับ เออ ครับ ก็ไอเทมเนี่ยไม่ไม่มีอะไรเลย มีอันเนี้ยที่ ก็เป็นตีออกเป็นน้ำแข็ง เพื่อนๆก็หาแค่ ตีออกเป็นน้ำแข็งหรือสายฟ้าเล่นได้หมดเลยนะครับ เออ นี่นะ ตัวนี้ไม่มีอะไรเลยนะ เออ เดี๋ยวเราเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงนะครับ เปลี่ยนเป็น มังกรไฟฟ้านะครับ เออ ใส่ไฟฟ้าไปให้ เออ มีสร้อยไฟฟ้าไหม อืม ไม่มีนะครับ ไม่เป็นไร อ่า เดี๋ยวเราไปลงไฟฟ้าอีกรอบหนึ่ง ไหนมีไฟฟ้าบ้าง มีอันนี้ อ่ะ มีอันนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูนะว่าเคลียร์มอนเนี่ย โอ้โห สบายนะครับ ดู นี่ครับ แล้วอึดด้วยนะ ไม่ใช่ไม่อึด อึดด้วยนะครับ เออ ก็แนะนำเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับ คือระยะใกล้ก็เล่นได้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับว่าถือ อาวุธแล้วกระโดดไปฟาดอะไรเงี้ยนะครับ เออ แต่ถ้า ถ้าเล่นสายตีธรรมดานะครับ แล้วตีธรรมดาแบบทั้งธาตุสายฟ้าแล้วก็น้ำแข็งด้วยเนี่ย แนะนำให้เป็นตีระยะไกลนะครับ จะค่อนข้างดีครับ เออ ถ้าเล่นตีระยะใกล้ก็จะเป็นออกเป็นตีออกน้ำแข็งอย่างเดียว ก็เน้นอัพ skill ที่เป็นธาตุน้ำแข็ง แต่อันนี้เรา เราทั้งน้ำแข็งทั้งไฟฟ้าเลยนะครับ เวลาเจอตัวต้านทาน น้ำแข็ง ก็ยังมี damage ไฟฟ้าอยู่ ให้ดูถ้าเป็นตัวใหญ่แล้วกด skill มันก็จะกว้างขึ้นนะครับ เออ เนี่ย เล่นง่ายมากนะครับ item ไม่มีอะไรเลย ก็มีแค่ยิงสามนัดสามชิ้น แล้วก็มีตีน้ำแข็ง ก็ได้แบบนี้แหละนะครับ อ้าวเดี๋ยวนะไฟฟ้าเหรอ ทิ้งทิ้ง ทิ้งไปทิ้งไป เป็น เออ เดี๋ยวเรา จัดการบอสให้ดูนะครับ อ้าวขายไปหมดแล้ว <laughs> เริ่ม ไปต่อเลยครับ เออ อาชีพนี้เขาก็ไม่ไม่ค่อยนิยมนะครับ เออ Stormwarden เนี่ย แต่ความเหมือนจะเล่นยากนะ แต่ความเป็นจริงแล้วถ้าเล่นสายระยะไกลเนี่ย เล่นง่ายตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะครับ เออ เนี่ยดูดิ นี่ตีธรรมดานะเนี่ย เออ นะครับ ก็ถามว่าจะเอา ลูกศรติดตามไหม นะครับ ก็อาจจะไม่เอานะนะครับเออ เพราะว่าก็อยากให้มันกระจายกระจายอย่างนี้แหละนะครับ ไม่ได้อยากให้มันตามตัว เออไปไปเคลียร์เคลียร์ นะครับ อ่าเจอบอสแล้วมา เจอหน่อย นี่ครับ เออเนี่ย แช่แข็งบอสไปครับ เออเนี่ย จอดแป๊บเดียวนะครับเออ โอเคก็ประมาณนี้เนาะ Stormwarden นะครับ ยังอัพ skill ไม่ครบเนาะแต่ว่าก็เล่นได้แล้วนะครับ โอเคงั้นผมขอจบคลิปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ